มันจะมีคนคนหนึ่งครับ ที่แค่พูดว่าจะกลับบ้าน ก็สะเทือนการเมืองไทยได้ เขาคือทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ที่ตอนนี้ใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดน เขาประกาศว่าจะกลับบ้านอยู่บ่อยๆ จนเป็นข่าวอยู่ประจำเลยล่ะครับ แล้วอะไรกันล่ะ ที่ทำให้ทักษิณไม่ได้กลับบ้าน และถ้ากลับมาเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้าง ไปดูกันครับ ย้อนกลับไป สิบเจ็ด ปีที่แล้ว เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตอนนั้นทักษิณยังเป็นนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลพรรคไทยรักไทย และเขากำลังถูกกล่าวหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันต่างๆ เยอะมาก ทำให้สถานการณ์การเมืองเรียกว่าวุ่นวาย จนถึงขีดสุดเลยล่ะครับ ในเดือนกันยายนปีนั้นเนี่ยทักษิณต้องไปราชการที่ต่างประเทศ ซึ่งเจ้าตัวก็แว่วๆมาแล้วแหละว่าจะโดนยึดอำนาจ จนถึงคืนวันที่ สิบเก้า กันยายน ขณะที่ผู้คนกำลังนั่งดูโทรทัศน์อยู่ดีๆ ภาพก็ตัดเข้าแถลงการยึดอำนาจของคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน ซึ่งนำโดยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กริน ผู้บัญชาการทหารบกในตอนนั้น และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่ทักษิณต้องติดแงกอยู่ที่ต่างประเทศและกลับบ้านไม่ได้นั่นเอง พอทุกอย่างมันโอเค เคลียร์กันลงตัว กองทัพก็ถอนตัวออกจากการเมือง และให้มีการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งรอบนี้เป็นพรรคพลังประชาชน ซึ่งเป็นพรรคสืบเนื่องจากพรรคไทยรักไทยของทักษิณชนะการเลือกตั้ง ทำให้ทักษิณได้เดินทางกลับประเทศไทยเป็นครั้งแรกหลังถูกยึดอำนาจ เขามาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทันทีที่ออกมาจากอาคารรับรอง ทักษิณก็ทรุดตัวลงกราบแผ่นดิน ต่อหน้าสื่อมวลชน และผู้คนจำนวนมาก กลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ทำให้เหล่า เอฟ ซี เนี่ยปลื้มจนน้ำตาไหลไปตามๆกัน <laughs> การกลับมาครั้งนี้ ทักษิณต้องขึ้นศาลในคดีทุจริตจัดซื้อที่ดินย่านรัชดา ร่วมกับคุณหญิงพจมาน แต่ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ย ทักษิณกับคุณหญิงพจมานได้ขออนุญาตไปงานโอลิมปิกที่ประเทศจีน แล้วก็ไม่ยอมกลับมา ก็คือหนีนั่นแหละครับ
Run, Forrest, run!
ซึ่งศาลก็ได้อ่านคำพิพากษาตอนที่ทักษิณไม่อยู่นั่นแหละ ให้จำคุก สอง ปี ส่วนคุณหญิงพจมานศาลให้ยกฟ้อง แต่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 จนถึงวันนี้คดีหมดอายุความไปแล้วนะครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับ ทักษิณก็อยู่ต่างประเทศมาเรื่อยๆ หลักๆเขาจะอยู่ที่ดูไบ มีไปเที่ยวหรือไปพักที่ประเทศอื่นบ้าง แล้วก็ประกาศว่าจะกลับบ้านอยู่บ่อยๆ แล้วเขาก็ยังเคลื่อนไหวโดยการวิดีโอคอลมาที่เวทีชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงด้วยครับ อย่างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เขาวิดีโอคอลมาบอกว่า ถ้าเมื่อไรเสียงปืนแตกทหารยิงประชาชน ผมจะเข้าไปนำพี่น้องเดินเข้ากรุงเทพทันที จนมาถึงการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นพรรคสืบเนื่องมาจากพรรคพลังประชาชน ชนะการเลือกตั้ง และยิ่งลักษณ์ชินวัตรน้องสาวของทักษิณได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี ก็เป็นท่าทีที่ดีว่าทักษิณน่าจะได้กลับบ้านสักที และในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทักษิณก็ได้เข้ามาเจาะประตูหน้าบ้านอยู่ถึงจังหวัดเสียมเรียบ ประเทศกัมพูชา เพื่อร่วมงานสงกรานต์กับคนเสื้อแดง ที่งานนี้แหละครับ ทักษิณได้ร้องเพลง Let It Be ของ The Beatles โดยแปลงเนื้อเป็นภาษาไทยว่า ช่างแม่มัน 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 ที่ถูกชาวเน็ตเอามาใช้เป็นมีมสุดฮานั่นเองครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รัฐบาลของยิ่งลักษณ์ได้พยายามผลักดันพรบนิรโทษกรรม ที่หลายคนมองว่าเป็นการเปิดทางให้ทักษิณได้กลับบ้าน ทำให้เกิดความไม่พอใจในกลุ่มคนที่ต่อต้านทักษิณเข้าสิครับ แล้วมันก็เกิดการประท้วงใหญ่ของกลุ่มปปปส จนเกิดความวุ่นวายขั้นสุดอีกครั้ง จนคุณยิ่งลักษณ์ต้องยุบสภาและบอกว่าฉันถอยจนไม่รู้จะถอยยังไงแล้วค่ะแต่มันก็สายเกินไปจนแก้อะไรไม่ได้ละครับ และในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่หลายคนนั่งดูโทรทัศน์อยู่ดีๆ ภาพก็ตัดเข้าแถลงการยึดอำนาจของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เอ๊ะบอกว่าฉากนี้มันคุ้นๆนะ มันเพิ่งดูไปเมื่อกี้ อ่ะ ว่าไหมเออนั่นแหละครับ การเข้ามาของพลเอกประยุทธ์ทำให้เส้นทางการกลับบ้านของทักษิณเหมือนจะโดนปิดทันที ซึ่งทักษิณเองก็บอกว่าจะไม่มาวุ่นวาย ปล่อยให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยได้ทำงานบริหารประเทศต่อไป คนที่แพ้ ก็ต้องดูแลตัวเอง หลังจากพลเอกประยุทธ์ทำตามสัญญาและขอเวลาอีกไม่นานอยู่ ห้า ปี ก็มีการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคเพื่อไทยก็กลับมาชนะการเลือกตั้งอีกครั้งแต่ไม่สามารถรวมเสียงตั้งรัฐบาลได้ ทำให้พลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่งสมัย ลุงตู่อยู่ต่อ ลุงตู่อยู่ยาวเลยล่ะครับ ซึ่งช่วงนี้การเมืองไทยเรียกว่าวุ่นวายขั้นสุดแบบสุดจริงๆ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วทักษิณก็ประกาศจะกลับบ้านอยู่เรื่อยๆแหละครับ ก็มันหลายปีแล้วนี่นะ แถมแกยังเล่น Twitter หรือร่วมพูดคุยใน Clubhouse อยู่บ่อยๆ โดยใช้ชื่อแฝงว่าโทนี่ วูดซัม เรื่องนี้นักข่าวเองก็ชอบไปถามพลเอกประยุทธ์ว่าทักษิณจะได้กลับบ้านไหม แกก็จะทำหน้าตึงนิดๆและตอบว่า อ่ะ ผมควรจะไปยุ่งกับเขาไหมอ่ะ เข้ามาก็เข้ามาตามกระบวนการกฎหมาย เออ ประมาณนี้แหละ จนมาถึงการเลือกตั้งครั้งล่าสุดปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ที่พรรคเพื่อไทยพยายามจะแลนด์สไลด์ ใครๆก็ว่ารอบนี้เพื่อไทยมาแน่ กระแสการกลับบ้านของทักษิณก็กลับมาแรงอีกครั้ง เขาได้ทวิตข้อความใน ทวิตเตอร์ ส่วนตัวไว้ว่า ผมขออนุญาตอีกครั้ง ผมตัดสินใจแล้วว่าจะกลับบ้านไปเลี้ยงหลานภายในเดือนกรกฎาคมนี้ก่อนวันเกิดผมครับ ขออนุญาตนะครับ เกือบ สิบเจ็ด ปีแล้วที่ต้องพลัดพรากจากครอบครัว ผมก็แก่แล้วครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นที่ฮือฮามาก แต่หลังเลือกตั้ง ปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยได้คะแนนเป็นอันดับสองรองจากพรรคก้าวไกล และแผนการกลับบ้านของทักษิณก็ดูจะเป็นไปได้มากขึ้นทุกทีนั่นแหละครับ มาดูสถิติกันนะครับ ตลอด สิบเจ็ด ปีหลังการถูกยึดอำนาจ ทักษิณ ชินวัตรประกาศกลับบ้านมาแล้วประมาณ ยี่สิบ ครั้ง แต่ถ้าทักษิณสามารถกลับบ้านได้จริงๆ เขาจะต้องเจอคดีความที่ศาลตัดสินแล้ว และยังไม่หมดอายุความถึง สาม คดีด้วยกัน คือคดีทุจริตโครงการออกสลากพิเศษแบบเลขท้าย สาม ตัว สอง ตัว โทษจำคุก สอง ปี ไม่รอลงอาญา คดีธนาคารเพื่อการส่งออก และนำเข้าแห่งประเทศไทย โทษจำคุก สาม ปี ไม่รอลงอาญา คดีให้บุคคลอื่นถือหุ้นบริษัท ชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน โทษจำคุก สาม ปี และนี่คือเรื่องราวการพยายามกลับบ้านตลอด สิบเจ็ด ปีของทักษิณ ชินวัตร ซึ่งสะท้อนเหตุการณ์ทางการเมืองหลายอย่างในประเทศไทยตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกการเคลื่อนไหวของเขาสะเทือนการเมืองไทยเป็นอย่างมากเลยแหละครับ ส่วนเขาจะกลับบ้านได้จริงหรือไม่นั้น ก็ขอให้ตัดอารมณ์ความชอบส่วนตัวออก และปล่อยให้เป็นเรื่องของกระบวนการทางกฎหมาย บนบรรทัดฐานเดียวกันกับคนไทยคนอื่นๆ นั่นแหละครับ